สติทำให้มีนิสัยรอบคอบไม่ประมาท การทำงานทุกอย่างทั้งน้อยและใหญ่ยากหรือง่าย เมื่อทำงานเสร็จแล้วลูกจ้างก็ได้ค่าแรง ผู้ช่วยเจ้าของงานก็ได้ผลงานเป็นชิ้นเป็นอันตามวัตถุประสงค์ ถามว่าตัวเราได้อะไรหลังเสร็จงานแล้วบ้าง อาจได้ความรู้เพิ่ม ได้เพื่อนเพิ่ม แต่สิ่งที่เรามองข้ามไม่ได้คือความเคย ความเคยหมายถึงความมีโอกาสได้ผ่านสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาแล้ว เช่น เคยทำ เคยพูด เคยดื่ม เคยดมสิ่งนั้นมาแล้ว ถ้าไม่เคยทำงานชนิดนั้นมาก่อน เมื่อได้ทำแล้วก็จะเป็นความเคยงานนั้นครั้งแรก ถ้าได้ทำอีกบ่อยๆ จากความเคยก็เป็นความคุ้น ถ้าความคุ้นมากเข้าก็เป็นความชิน จากความชินก็เป็นความชำนาญ หรือเป็นอัตโนมัติติดตัวมา แต่สิ่งที่พึงพิจารณาให้มากคือ ความเป็นคุณและโทษที่ซ่อนอยู่ในความเคย คุ้น ชิน ชำนาญนั้นๆ ถ้าเราทำงานนั้นด้วยความระมัดระวัง ความเสียหายทุกขั้นตอน ในความเคย คุ้น ชิน ชำนาญเหล่านั้นได้ บ่มเพาะนิสัยมีสติ รอบคอบประณีต ติดฝังแน่นลงไปในใจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในทางตรงข้าม ถ้าเราทำงานแบบขอไปที่ ขาดการเอาใจใส่ ไม่ระมัดระวังในแต่ละขั้นตอน ก็จะติดนิสัยมักง่าย ประมาท ขาดวินัย และเอาแต่ใจ ซึ่งน่าเสียดายแทน ทั้งนิสัยมีสติ รอบคอบ ประณีต และนิสัยขาดสติ มักง่าย ประมาท เช่นนี้ หากเกิดกับผู้ใดแล้ว ก็จะถูกผู้นั้นนำสติชนิดนั้นไปใช้ในการทำงานอย่างอื่นๆ ต่อไปอีก สุดท้ายก็จะกลายเป็นนิสัยรักบุญชังบาป หรือนิสัยรักบาปชังบุญ ฝังใจข้ามชาติของผู้นั้นไปอีกด้วย โดยเหตุนี้ท่านผู้รู้จริง จึงเตือนไว้ว่า ไม่ว่าจะประกอบภารกิจงานใดๆ สติจำเป็นต้องมีในทุกที่ทุกสถานที่ ใครๆจะขาดไม่ได้ ถ้าขาดเมื่อใดก็ชื่อว่าประมาทเมื่อนั้น ทั้งประมาทระยะสั้น คือประมาทขณะทำงาน ประมาทระยะยาว คือประมาทตลอดชีวิต และประมาทข้ามภพข้ามชาติอีกด้วย ท่านผู้รู้จริงก็ยังเตือนซ้ำอีกว่า คนประมาทคือคนที่ตายแล้ว คือตายจากความดีทันทีที่ประมาท